วันนี้ เราว่าอาการเราดีขึ้นนะ เห็นปะมองทะลุผมได้เลย แต่มันก็ยังช้ำแล้วก็บวมอยู่ เราว่าอาการเราดีขึ้น แต่ก็ดูโทรมๆเหนื่อยๆเหมือนกันแหละ แล้วก็ตัวขี้เกียจเยอะมากเลยวันเนี้ย แผนการในหัวเยอะไปหมด ไม่ได้ถ่ายเลยแต่เช้า ลุกไปทำโน่นทำนี่ทำนั่น แล้วก็เจ็บอื่นๆ นี่ก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้ค่อยลงไปหาแม่ แล้วก็นั่งคิดใหม่สิว่าจะใส่บาตรพระ ยี่สิบเอ็ดรูปได้ยังไง ลืมไปทุกที่เคยจัดชุดอะ มันใหญ่อะ มันหนัก แต่มันแค่เก้ารูป อันนี้มันยี่สิบเอ็ดรูป ถ้าใส่ห่ออะจะอุ้มถัง อุ้มลังยังไง นึกไม่ออก ที่เคยใส่เยอะๆจะใส่แค่ข้าวสารถุงอย่างเดียว เดี๋ยวคิดก่อน นมก็ยังไม่มาส่งเลยที่สั่ง นั่งดูอยู่ ร้านเขาขายของเยอะอยู่นะ ร้องไห้ตามอัจจุมาด้วย คนเราจะรู้ตัวว่าคิดอะไรรู้สึกยังไง ในวันที่รู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียเนาะ กลัวว่าจะตายแล้วไม่ได้พูด กลัวจะไม่มีโอกาสจะได้ทำ เท่านี้แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่รู้จะทำ ก็นั่งนึกอยู่ว่า อ้าว เปลี่ยนใจเลย ทำเป็นเลี้ยวกลับอีก รถขับ อันตราย เรารู้สึกว่าเราต้องทำให้สมองมันโฟกว่านี้ แล้วเราต้องจำเนื้อหาเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ สู้ไหม ต้องสู้นะ อย่าแชร์เชือนต้องสู้ มาอีกแล้วที่เดิม ซ้อมไหม ซ้อมกล้อง โอ้โห ดูแสงเลย โคตรขาวอ่ะโห อืม เดี๋ยว ทำงานก่อน หมดไปอีกหนึ่งวัน ยากที่สุดคือการหาอะไรกิน เบื่อ พรุ่งนี้สั่งเอาแล้วกัน วันนี้ก็กินตามที่มี จบ ฝันดีนะ วันนี้คุยกับแม่ยาวๆเลย แล้วก็คุยกับน้องๆ พยายามจะต้องหาเวลา balance ให้กับ ทุกๆคน ทุกๆชีวิต แล้วก็ทุกๆหน้าที่ จะต้องเป็นผู้ประสบความสำเร็จ <laughs> นอนดีกว่า บ๊ายบาย